ไม่ไง
วิ
กับแก่มันฮ้องมาจังได
ตั้งแต่กี้ว่า ว่าเป็นจังซี่เนาะ
เป็นหยัง
บาดนี้ ห้องบ่ได้กระยากกระย่าย
ร้องมาไหนเกาะ
ห้อง อันตอน พระเจ้าอยู่หัวอัน เลิกไปเลยล่ะ
เออ
มันจังห้อง
ตัวเก่าบ่
เออ
มันฮ้องมาจังใด
ฮะ
มันฮ้องมาจังใด
แต่นี่มันก็ห้องกับแก่กับแก่ กับแก่ยังมาข้อแหบแท้คนเลยบาง
เออมันฮ้องว่าแคบแก่
มึงห้องดูไหลจนมึงข้อแหบเนาะ
<laughs>
ไม่ได้กินนี่หยังตินี่เปิดประตูมึงออกไป
อืม
ไปเลยว่า บาดนี้ ออกมาห้องพี่ไหม
ใช่ล่ะ
เป็นนกกาเว้าเด้
ฮะ
เออกะเว้ากะเว้าว่าซั่นต้องมี
เอ้านกมันก็อยู่พ่อนกกับแก่ก็อยู่พ่อกับแก่เลยมาฮ้องพร้อมกัน
เออ เออ บาดนี้ บาดนี้รถบ่ว่ากะเว้าแล้วบาดนี้
วางได
เออ กับแก่ขึ้นบาทเดียวเออ
<laughs> ก็ยังว่ามันเป็นกับแก่
เออ เก้าสองพะนะ
ฮะ ว่าจังไดเกาะ
เออ
มันว่าจัง
ว่าแม่
วางได
เอา อย่างจังว่าว่าจังสี่
ฮะ มันว่าจังไดเกาะ
เขาเลยว่า
มันวางไดเกาะ
บาดนี้
โอ้ย
ว่าให้โดน ว่าให้โดนแก๊ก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 ห้องขึ้นดีมันเป็นกับแก่
เออ
กับแก่ว่าท่านว่า
ว่านกก็กับแก่เว้ากัน
เออ
<laughs>
กับแก่ว่าท่านว่าทำดีเด้
เออ เออ
เออ
แต่ว่าคันข่อยบ่
อืม
เก้า
ค่าบักในที่อื่นข่อยก็นอนฟังน้ำอยู่
เก้าแปด
เนี่ย
เก้าแปด
มันเด็กห้องหลายโตแท้
เก้าแปด ว่าค่อยๆเด้
เออ
เก้าแปดเก้าแปด เออ
<laughs> กับเกียรติ
บานห้องอื่นคืนนี้ทุรน อันแปดเก้า
<laughs>
ครับให้พร้อมยังมา
กลับไปพ่อมึง โอ้ยผู้เฒ่าหูแววก็เป็นเนาะ
บาดนี้ เขาไปพุ่น บาดใดมันสิห้องกับแก่มันก็ห้องเป็นตนเป็นโตกับแก่กับแก่
เออ ว่าสิเอิ้นข่อยมาฟังบ่นะข่อยว่า
บาดใดมันสิห้องอันนี้มันก็ห้องคอยลง
เออ
เออมันก็บอกเลขมันก็บอกคอยลง
อืม
เจ้าคือหูดีแท้บัดยามข่อยเว้านำคือบ่ได้ยิน
ชูมือ
เนี่ยบัดยามข่อยเว้าเจ้าคือบ่ได้ยินบัดกับแก้ฮ้องคือได้ยินดีแท้
ได้ ได้ยินตัวมันห้อง มันเงียบอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
เนี่ยซื้อละบ่
โอ
พอท่าน้มาเก็บเงินอยู่
ย
ซื้อละไป
บ่
ซื้อตัวใดบาท
ไว้
แต่ว่าเลขพระเจ้าอยู่หัวอัน
ลุงคอยว่า
เลขรถเล่าเก้าสอง
แม่คุยซื้อเป็นล้านอ่ะ ล้านหนึ่งพันสองนึงตัว
หนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าสอง
เพราะว่าสองล้านกัน สองพันสี่หนึ่ง
ทุ่มสุดตัวเลยบ่
พูดอ่ะคอยคิดใจไง
ตี
เว้ยน่ะ
ฮะ
ทุ่มสุดตัวเลยบ่
เออ
ที่ให้คอยเบิกขึ้นมาให้ที่อันเว้าอยู่นี่
บานนี้แล้วมาคิดบานนี้แล้วมาคิดถ้าเทียมันมาตัว
เออ
ก็สิซื้อจักสิบตัว
สิบ
<laughs> สิบตัวจักบาท ลงทุนจักบาท
ตัวละสิบ
สิบโตมันก็เสีย
สองบาท
พันกว่าเนาะ
โอ้ผู้ใดเป็นตำรวจก็จะมาหาจับอีแม่ข่อยเด้อ แม่ข่อยแล้วก็เว่าไปซื่อๆนี่ล่ะ
ที่ละอยู่กับบักเสียน่ะ
เออ
อืม
อากูจะเอา หกร้อย
อืม
มันเลยได้สี่หมื่นนั่นคอย พามาบอกกันนะ
แต่ว่าบังเอิญนี่วันข่อยมาอยู่โอ๊ยเสียงหน่อย
คอย นั่นไปนั่งอย่างบ้าน
เอา
นั่ง
หกสิบกว่านึงก็สิมาลุก
ไปนั่งตั้ง ไปยัง ตั้งบักตึง หงายหลังลง
เอาสรุปว่ามันได้จักตัวก่อนสรุปว่าสิให้ซื้อตัวใดเดียวนี่
เก้าสองคือเก้าแปด สิซื้อเก้าสองคือเก้าแปด
ฮะ
ชื่อเก้าแปดนี่แล้วมันโง่นำเก้าสองเก้าสองมันว่าตั้งมือที่แรกที่แรกนั่นโดนเนี่ย
แปดเก้าเก้าแปด อืมเจ้ามือเจ้าเว้าข่อยฟัง
บาดมันสิบอกเลขดีมันสิปล่อยลง ขันมันสิห้องกับแก่มันตั้งห้อง
อืม
กับแก่กับแก่กับแก่มันตั้งห้อง
เออ
อัน
มื้อแลงมันสิฮ้องบ่ข่อยสิมานอนเฝ้า
ห้องแล้วมันก็ห้องคือเก่า
ติมันสิฮ้องมาได้มื้อแลง <laughs> ตาดีได้ตาร้ายเสีย หูดีได้หู หูได้ หูดีได้หูได้นะคะ
เออ